สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับข้าวโพดอีกเช่นเคยค่ะ ในรายการลูกสาวบ้านสมเด็จค่ะ ก่อนอื่นเลยเนาะเหมือนเดิมค่ะ ฝากช่องทางการติดต่อค่ะ ช่องทางการติดต่อของหนูก็จะเป็น ID Line ค่ะข้าวโพด1993นะคะ ส่วนเบอร์โทรก็ 0952832148 เบอร์เดิมเช่นกันนะคะ วันนี้ถ้าพูด <coughs> ผิดพูดเพี้ยนประการใดเนาะขออนุญาตนะคะ ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้เลยเนาะขออนุญาตใส่รีเทนเนอร์นะคะ อาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อเรียบร้อยขออนุญาตฝากช่องอีกนิดนึงค่ะ ท่านที่เข้ามาใหม่เนาะยังไม่ได้ติดตามค่ะฝากกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปค่ะท่านที่ติดตามอยู่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อไปเนาะนำสิ่งดีๆมาให้ดูมาแบ่งปันกันเรื่อยๆไปชอบไม่ชอบค่อยว่ากันที่หลังนะคะเนาะวันนี้ก็เช่นเดิมค่ะ มากันใน EP ที่ 17 มีทั้งหมด 27 รายการนะคะ ชอบรายการไหนเนาะแจ้ง EP พร้อมกับเบอร์ที่ต้องการสอบถามได้เลยนะคะ เริ่มกันที่รายการแรกค่ะ รายการแรกเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมกล้องแป๊บ รายการแรกค่ะ เป็นเนื้อเบญจรงค์ค่ะ เนื้อเบญจรงค์เนาะนี่ค่ะ เป็นเนื้อเบญจรงค์ผงตะไบค่ะ เนื้อหาก็ตามนี้เนาะนี่จ้ะ เป็นเกศทะลุซุ้มนะคะ สีก็ตามนี้ค่ะ ชอบสีไหนเนาะดูเอาเนาะจำเบอร์เอานะคะเนาะนี่จ้ะเป็นเนื้อเบญจรงค์เนาะท่านใดที่ชอบสีไหนมากสีไหนน้อยก็ดูเอาเนาะจำเบอร์แล้วก็แจ้งเบอร์ได้เลยนะคะ อย่าลืมแจ้ง EP ด้วยเนาะ EP วันนี้ก็เป็น EP ที่ 17 ค่ะ วันนี้ก็ 20 กันยาเนาะโอ้20 กุมภานั่นไปกันยาแล้ว รายการนี้เบอร์ 1 EP ที่ 17 ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังภาษาจีนฝั่งตะกรุดทอง 9 ดอกแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อเบญจรงค์ผงตะไบเนาะชอบสีไหนนะ ชอบสีไหนถูกใจเบอร์ไหนก็จำเบอร์แล้วก็แจ้ง EP ได้เลยค่ะ อยู่บอกอยู่ ถ้าไม่อยู่หนูแจ้งว่าไม่ทันนะคะ รายการนี้เบอร์ 1 นะคะ 500 จะส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะ EP 17 นะอย่าลืมนะคะ แจ้ง EP กับเบอร์ที่ต้องการได้เลย ถัดมารายการนี้เป็นเบอร์ 2 ค่ะ เป็นเนื้อเบญจรงค์ผงตะไบเนาะ เป็นตะกรุดทอง 7 ดอกค่ะ เป็นตะกรุดทอง 7 ดอกแบบนี้ค่ะ เนื้อหาก็ตามนี้ค่ะ เป็นเนื้อเบญจรงค์ผงตะไบสีก็ตามนี้ค่ะ ชอบสีไหนเนาะ แจ้งมาค่ะเนาะจำเบอร์และแจ้งมาได้เลยเนาะ รายการนี้เป็นเบอร์ 2 EP 17 ค่ะ ด้านหลังเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตเจริญกรรมฐานนะคะ เนื้อเบญจรงค์ผงตะไบเนาะ สีก็ตามนี้จ้ะเนื้อหาแบบนี้เลยนะ ชอบรายการไหนอย่าลืมนะคะจำรายการแล้วก็จำ EP มาด้วยเนาะนี่จ้ะเบอร์ 2 EP 17 ค่ะ 500 ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางทุกรายการแจ้งหนูมาเนาะอยากดูรายการไหนแจ้งหนูมาได้เลยจ้ะถัดมารายการนี้จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์ที่3ค่ะตะกรุดทอง5ดอกเนาะเป็นเบญจรงค์โอเบญจรงค์ปะเนื้อเบญจรงค์เนาะเกศทะลุซุ้มค่ะเป็นผงตะไบแบบนี้ค่ะเนาะเนื้อหาตามนี้สีตามนี้ค่ะชอบสีไหนแจ้งเนาะ ชอบสีไหนแจ้งเบอร์ได้เลยค่ะรายการนี้เป็นเบอร์3 EP 17ค่ะ500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะคะด้านหลังเป็นพญามังกรค่ะเป็นเนื้อเบญจรงค์นะผงตะไบแบบนี้ค่ะรายการนี้เบอร์3ค่ะขอรูปเพิ่มเติมก็แจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ได้เลยจ้ะนี่ เนาะรายการนี้เบอร์3 EP 17นะ500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะคะแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ได้เลยนะคะถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่4ค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่4เป็นเนื้อเบญจรงค์นะเกศทะลุซุ้มค่ะเนาะเป็นตะกรุดทอง9ดอกแบบนี้จ้ะ เนื้อเบญจรงค์เนาะผงตะไบค่ะเป็นตะกรุดทอง9ดอกแบบนี้จ้ะ สีก็ตามนี้เลยชอบสีไหนเนาะจำเบอร์แล้วก็แจ้งสอบถามมาได้เลยค่ะ ID Line ก็ ID เดิมนะคะเนาะนี่จ้ะรายการนี้เบอร์4ค่ะ เบอร์4เนาะหนูเปลี่ยนไฟหนูรู้สึกว่าไฟสว่างจ้าแบบ <laughs> จ้าแบบจ้าเกินเนาะรายการนี้ค่ะเบอร์4ด้านหลังเป็นหลังภาษาจีนค่ะสีและเนื้อหาตามนี้นะคะเป็นเนื้อเบญจรงค์ผงตะไบชอบสีไหนชอบเบอร์ไหนแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP มาได้เลยจ้ะอยู่บอกอยู่เนาะถ้าไม่อยู่แจ้งว่าไม่ทันนะคะรายการนี้เบอร์4 EP 17จ้ะด้านหน้าตะกรุดทอง9ดอกแบบนี้เนาะ500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ได้เลยนะคะถัดมารายการนี้เป็นเนื้อสีดำจ้ะ เป็นเนื้อสีดำค่ะเป็นเนื้อเนาะสีดำค่ะผงตะไบค่ะเนื้อหามวลสารตามนี้ค่ะเนื้อหามวลสารตามนี้นะนี่จ้ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่5ค่ะเป็นเกศทะลุซุ้มเนื้อหาตามนี้นะเม็ดแร่มวลสารก็ตามนี้จ้ะอ่ะชอบก็แจ้งเบอร์กับ EP ได้เลยเนาะเบอร์5 EP 17จ้ะด้านหลังเนาะ เป็นเทพกวนอูเนาะเป็นเทพกวนอูนะคะนี่จ้ะ ฝั่งตะกรุดทอง1ดอกยาวแบบนี้นะคะเนาะรายการนี้ด้านหลังเนาะ เป็นเทพกวนอูเนาะถ้าหนูดูไม่ผิดนะ <laughs> ดูจากทวนเนาะ เป็นเทพกวนอูค่ะฝั่งตะกรุดทองนะตะกรุดทองยาว1ดอกแบบนี้เป็นเนื้อสีดำนะคะเป็นผงตะไบเนาะเนื้อหามวลสารสวยๆเลยรายการนี้เป็นเบอร์5 EP 17ค่ะ500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP หนูได้เลยค่ะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์ที่6ค่ะเป็นเนื้อเบญจรงค์เกศเทลุซุ้มผงตะไบนะเป็นตะกรุดทอง9ดอกค่ะเป็นตะกรุดทอง9ดอกนะคะเป็นเนื้อเบญจรงค์ผงตะไบเนื้อหาก็ตามนี้จ้ะสีตามนี้เลยชอบสีไหนเนาะจำเบอร์แล้วก็แจ้ง EP ได้เลยจ้ะ นี่ อ่ะรายการนี้เป็นเบอร์6ค่ะด้านหลังเป็นเทพกวนอูค่ะเป็นเทพกวนอูนะเป็นเนื้อเบญจรงค์ผงตะไบนะสีนี้สวยเนาะสีนี้สวยนะคะนี่จ้ะเนื้อหาเนาะรายการนี้จะเบอร์ที่6นะเป็นเบอร์6นะคะด้านหลังเป็นเทพกวนอูแบบนี้ค่ะด้านหน้าเนาะเป็นตะกรุดทอง9ดอกแบบนี้ค่ะเบอร์6 EP 17 500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ได้เลยนะคะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์10เบอร์ที่7จะไปเบอร์10แล้วไหม เบอร์7นะคะเบอร์7เนาะรายการนี้ยังอยู่ที่เนื้อเบญจรงค์ค่ะผงตะไบนะเนื้อหาค่ะสีเนาะตามนี้เลยจ้ะชอบสีไหนนะนี่จ้ะเลือกเอาเลยนะคะเลือกเอาเลยจ้ะดูให้ชอบดูให้ใช่และแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP มาเนาะเป็นเกตทะลุซุ้มเนื้อเบญจรงค์ผงตะไบแบบนี้ด้านหลังเป็นหลังภาษาจีนค่ะตะกรุดทองเนาะ9ดอกค่ะเป็น8ทิศแบบนี้นะฝังเป็น8ทิศแบบนี้ค่ะ เนาะสวยๆเลย <coughs> คุ้มครองคุ้มกันนะรอบทิศรอบด้านแบบนี้จ้ะเป็น8ทิศนะแต่เป็น9ดอกนะคะเป็นหลังภาษาจีนเนาะเนื้อเบญจรงค์ค่ะสวยๆเบอร์7 EP 17ค่ะเบอร์7 EP 17นะ <coughs> 500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ได้เลยเนาะอยากดูรายการไหนแจ้งมาค่ะถ้าไม่อยู่หนูแจ้งว่าไม่ทันเนาะถ้าอยู่หนูแจ้งอยู่และถ่ายรูปให้ดูได้เลยค่ะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์ที่8จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์8ค่ะเกตทะลุซุ้มเป็นเนื้อเบญจรงค์ผงตะไบเนื้อหาตามนี้จ้ะชอบสีแบบนี้ก็แจ้งเบอร์นี้เนาะเบอร์นี้เป็นเบอร์8จ้ะชอบสีแบบนี้แจ้งเบอร์นี้ได้เลยจ้ะเบอร์8นะ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภค่ะฝั่งตะกรุดทองยาวเนาะ1ดอกแบบนี้จ้ะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนาะใช่ไหมใช่แหละอ่ะใช่ค่ะเนาะเป็นเทพชัยสิงเอียนเนาะเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความสำเร็จได้เลยเนาะรายการนี้เป็นเบอร์8จ้ะ EP 17นะ500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ได้เลยค่ะดูรายการไหนแจ้งหนูมาเนาะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์9จากเกตทะลุซุ้มนะเนื้อเบญจรงค์ผงตะไบจ้ะสีสวยๆชัดๆแบบนี้เนาะชอบสีไหนเลือกสีนั้นเลือกเบอร์นั้นได้เลยนะคะรายการนี้เป็นเบอร์ที่9จ้ะ เบอร์9นะ EP 17จ้ะด้านหลังเป็นหลังลูกคิดสมเด็จโตฝั่งตะกรุดทองยาว1ดอกแบบนี้นะคะเนื้อหาสวยๆเลยนะรายการนี้เนาะเบอร์9จ้ะเป็นลูกคิดสมเด็จโตฝั่งตะกรุดทองยาว1ดอกแบบนี้จ้ะสวยๆเบอร์9 EP 17ค่ะ500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ที่ต้องการสอบถามได้เลยนะคะเมื่อวานนี้ใครไม่ทันเนาะมาจ้ะ มา EP นี้เนาะเป็น EP ที่ 17 นะคะ ถัดมารายการนี้เป็นเบอร์ 10 ค่ะ เป็นเนื้อเบญจรงค์ค่ะ เกศทะลุซุ้มเนาะตะกรุดทอง 5 ดอกสวยๆแบบนี้จ้ะใครชอบสีโทนนี้นะ วันเสาร์เนาะวันศุกร์นะคะ จัดไปจ้ะสีนี้เลยนะ นี่จ้ะ ใครที่จะเอาไปบูชาเนาะดูจ้ะสีแบบนี้ค่ะถูกโฉลกกับเราแน่นอน นะนี่ค่ะเป็นโทนเข้มเนาะนี่ อ่ะรายการนี้เป็นเบอร์ 10 ค่ะ EP 17 นะด้านหลังเป็นพญามังกรจ้ะเนื้อเบญจรงค์ค่ะสีเข้มๆแล้วเป็นพญามังกรนะเอาไปเสริมบุญเสริมบารมีของตัวเรานะคะได้เลยนะเบอร์ 10 ค่ะ EP 17 นะ500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางจ้ะ เบอร์ 10 EP 17 นะคะผ่านเลยเนาะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์ 11 จ้ะเนื้อเบญจรงค์ผงตะไบสีนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยและเหมาะสมกับคนอย่างเรานะคะวันเสาร์วันศุกร์นะจัดไปจ้ะนี่จ้ะ สีจะโทนแบบโทนเข้มนะนี่ รายการนี้นะคะเนื้อเบญจรงค์ผงตะไบเบอร์ 11 EP 17 นะด้านหลังค่ะเป็น หลังภาษาจีนค่ะเป็นตะกรุดทอง9ดอก8ทิศแบบนี้นะสวยๆเลยเนาะสวยๆเลยค่ะเบอร์ 11 EP 17 นะ500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ที่ต้องการสอบถามได้เลยนะถ้าช่วงไหนมีการกระแอมกระไอก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะเนาะถ้าหนูไปช้าไปไวไม่เท่ากันก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะหรือว่าจะให้คำแนะนำก็ยินดีรับนะคะรายการนี้เป็นเบอร์ 12 ค่ะเกศทะลุซุ้มเนื้อเบญจรงค์ค่ะตะกรุดทอง3ดอกนะสวยๆค่ะสีสวยๆชัดๆแบบนี้นะคะเนื้อหาตามนี้เลยรายการนี้เป็นเบอร์ที่ 12 ค่ะเนื้อเบญจรงค์ตะกรุดทอง3ดอกนะด้านหลังเป็นเทพกวนอูจ้ะเนื้อเบญจรงค์ค่ะเนาะสวยๆเลยรายการนี้เป็นเบอร์ 12 ค่ะขอรูปก็แจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ได้เลยนะคะเนาะดูไม่ทันก็สามารถแอดมาสอบถามกันได้จ้ะรายการนี้เบอร์ 12 EP 17 ค่ะ500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP หนูได้เลยนะคะดูรายการไหนแจ้งมาเนาะถัดมาค่ะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ <coughs> จะเป็นเดือนแล้วนะคะยังไม่หายสักที รายการนี้เนาะเป็นเนื้อเบญจรงค์ค่ะผงตะไบเกตทะลุซุ้มค่ะด้านหลังเป็นเทพกวนอูเนาะเป็นตะกรุดทอง2ดอกค่ะเนื้อหาสวยๆเลยนะเบอร์13นะคะรายการนี้จะเนื้อหาตามนี้ค่ะสีสวยๆชัดๆแบบนี้นะ รายการนี้เป็นเบอร์13นะคะ EP 17ด้านหลังเป็นเทพกวนอูค่ะตะกรุดทอง2ดอกเนื้อเบญจรงค์ค่ะสวยๆเนาะแบบนี้เลย อยากดูรูปแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP นะคะสอบถามได้เลยนะคะยินดีตอบช้าขออภัยล่วงหน้าเลยเบอร์13 500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP หนูได้เลยนะ <coughs> กระแอมกระไอนะคะอย่าโกรธอย่าเคืองนะอย่าถือสานะคะเนาะอ่ะช่วย <coughs> นี่จ้ะถัดมาเนาะรายการนี้นะคะเบอร์14จ้ะ เบอร์14นะเป็น <coughs> เนื้อผงค่ะลงรักนะสวยๆแบบนี้เนาะรายการนี้เป็นเนื้อผงลงรักสวยๆแบบนี้เนาะเป็นวังหน้าเนาะอ่ะนี่จ้ะรายการนี้นะคะสวยๆเลยเป็นเบอร์14จ้ะ เป็นลงรักนะสวยๆลงรักลง รักทองแบบนี้นะคะเบอร์14 EP 17ค่ะด้านหลังเป็นเทพไฉสิงเอียค่ะเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความสำเร็จเนาะนี่จ้ะ เนื้อหาตามนี้ลงหลักสวยๆเลยนี่ค่ะ รายการนี้เบอร์14 EP 17 500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะคะขอรูปแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ได้เลยเบอร์14 EP 17เนาะผ่านเลยนะคะถัดไปค่ะรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะ รายการนี้เนื้อทองทิพย์ค่ะเนาะสัญลักษณ์วจค่ะด้านบนนะพื้นดอกพิกุลจ้ะนี่จ้ะ นี่ เป็นเนื้อทองทิพย์นะคะด้านหลังเป็นพญามังกรคาบแก้วค่ะด้านบนมีคำว่าสมเด็จกิ่งแบบนี้นะคะเป็นพญามังกรคาบแก้วเนาะแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อทองทิพย์นะคะรายการนี้เป็นเบอร์15 EP 17ค่ะเบอร์15 EP 17เนื้อทองทิพย์พื้นดอกพิกุลนะด้านหลังเป็นพญามังกรคาบแก้วค่ะ500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ที่ต้องการสอบถามได้เลยนะคะเนาะเบอร์15 EP 17ผ่านนะคะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์ที่16ค่ะ เป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะสัญลักษณ์เนาะ ระฆังค่ะสมเด็จโตค่ะวจค่ะพญาครุฑจ้ะด้านบนนะเป็นภาษาจีนจ้ะนี่จ้ะ เนาะรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะ เบอร์16นะด้านหลังค่ะเป็นหลังภาษาจีนค่ะแบบนี้ค่ะ4ตัวเนาะแบบนี้จ้ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ อีก3ตัวค่ะเนาะแล้วก็มีคำว่าสมเด็จกิ่งแบบนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะสวยๆเลยรายการนี้เป็นเบอร์16ค่ะ EP 17นะสวยๆเนาะเนื้อทองทิพย์ด้านหลังภาษาจีนค่ะ500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางทุกรายการแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ได้เลยนะคะดูรายการไหนแจ้งหนูมาได้เลยนะคะ <coughs> ถัดมารายการนี้จ้ะ รายการนี้เป็นเนื้อแก้วจ้ะ รายการนี้เป็นเนื้อแก้วค่ะนี่ เป็นเบอร์17ค่ะเป็นเนื้อแก้วนะเป็นองค์พระสมเด็จหลังเรียบค่ะแบบนี้อุ้ยรายการนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนเนาะ ขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ เนี่ย เปลี่ยนเนาะ <coughs> ไม่มีแล้ว งั้นหนูขออนุญาตเปลี่ยนเลยเนาะคู่นี้นะคะ เอาเป็น รายการนี้จ้ะ เป็นเบอร์17นะ รายการนี้เป็นหยกเขียวใหญ่จ้ะ เป็นเบอร์17 EP 17ค่ะเป็นหยกเขียวใหญ่ลงรักสวยๆแบบนี้เนาะ รายการนี้เป็นเบอร์17นะคะด้านหลังเป็นองค์สมเด็จพุทธจารย์โตเจริญกรรมฐานเหนือทองเหลืองค่ะด้านล่างเป็นดอกพิกุลประดับอัญมณีแบบนี้เนาะสวยๆค่ะรายการนี้เบอร์17 EP 17จ้ะ <coughs> 500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะคะเนาะเปลี่ยนเป็นรายการนี้เลยนะอันเมื่อกี้มีเขาเรียกอะไรมีตำหนิเนาะขออนุญาตไม่ให้เนาะไม่อยากเอาของดีเนาะโอ้ไม่อยากเอาของไม่ดีนะคะไปให้คนอื่นเนาะมันดูเป็น เขาเรียกอะไรอะสิ่งไม่ดีเนาะรายการนี้เป็นหยกเขียวใหญ่นะคะเบอร์17 EP 17 500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ได้เลยนะคะถัดมาจากรายการนี้นะเป็นเซตคู่นะคะเป็นสมเด็จปกโพค่ะเป็นเนื้อแก้วนะด้านหลังเรียบค่ะเป็นปกโพเนื้อแก้วด้านหลังเรียบค่ะลงรักแบบนี้เนาะสวยๆจ้ะรายการนี้เป็นองค์พระ สมเด็จพุทธจารย์โตค่ะเป็นองค์สมเด็จพุทธจารย์โตเนาะเป็นเนื้อแก้วค่ะเจริญกรรมฐานแบบนี้ลงรักสวยๆด้านหลังเรียบค่ะ เห็นไหม ด้านหลังเรียบเนาะ เป็นเนื้อแก้วค่ะรายการนี้นะหนูขอไปแพ็คคู่ค่ะเป็นเบอร์18นะ เบอร์18จ้ะ เห็นไหมนะกล้องหนูมันคือจังบ่โฟกัสเห็นไหม อ่ะ ไปเซ็ตคู่แบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นเบอร์ 18 EP 17 ค่ะ ไปคู่แบบนี้นะคะ เบอร์ 18 นะ EP 17 ค่ะ ไปเซ็ตคู่นะ 500 ส่งฟรี มีบริการเก็บปลายทางค่ะ แจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ที่ต้องการสอบถามได้เลยนะคะ ดูรายการไหนแจ้งหนูมานะ เบอร์ 18 นะผ่านเลยนะคะ <coughs> มีการกระแอมกระไอระหว่างไลฟ์ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเนาะ รายการถัดมาเป็นรายการนี้เป็นเบอร์ 19จ้ะเป็นเนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดค่ะ สีเงินนะลงรักค่ะ สวยๆเลย รายการนี้เบอร์ 19 EP 17จ้ะด้านหลังเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตฐานครุฑแบบนี้ค่ะเนาะเนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดนะคะ เบอร์ 19 EP 17จ้ะ500 ส่งฟรี มีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ที่ต้องการสอบถามได้เลยนะคะเนาะเบอร์ 19 นะผ่านเลยนะ ถัดมารายการนี้จ้ะเห็นไหมเห็นไหมคะ รายการนี้เป็นหยกเขียวค่ะหยกเขียวนะลงรักทองนะคะ รายการนี้เป็นหยกเขียวลงรักทองค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์ 20 EP 17จ้ะเบอร์ 20 EP 17 ค่ะ ความหนาบางก็แตกต่างกันไปนะคะ ด้านหลังเป็นไก่ค่ะ เป็นไก่เนาะหรือนักษัตรปีละกานั่นเองเนาะท่านใดนะคะเนาะ อยากได้บูชานะคะ ปีละกาปีไก่นะ ว่ากันมาเนาะเบอร์ 20 EP 17 ค่ะ 500 ส่งฟรี มีบริการเก็บปลายทางค่ะ เป็นหยกเขียวด้านหลังเป็นนักษัตรปีไก่เนาะหรือปีละกาจากเบอร์ 20 นะ 500 ส่งฟรี มีบริการเก็บปลายทางค่ะ แจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ที่ต้องการสอบถามได้เลยนะ ถัดมารายการนี้จ้ะ เห็นเนาะ เห็นไหมทุกคนจะต้องเห็นนะเนาะ เห็นไหม <laughs> ส่องนะเดี๋ยวไม่มีไฟไงส่องไฟเอารายการนี้เป็นเบอร์ 21จ้ะเป็นหยกเขียวค่ะ เป็นหยกเขียวเนาะ เป็นหยกเขียวเล็กนะคะ เห็นไหมรายการนี้เป็นเบอร์ 21จ้ะ EP 17 นะ เป็นหยกเขียวค่ะ ลงรักนะ ความหนาบางแตกต่างกันไปด้านหลังเรียบจ้ะ ด้านหลังเรียบค่ะ เบอร์ 21 EP 17 นะ เป็นหยกเขียวด้านหลังเรียบค่ะ 500 ส่งฟรี มีบริการเก็บปลายทางค่ะ แจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ที่ต้องการสอบถามได้เลยนะคะ อยากดูรูปก็แจ้ง EP พร้อมกับเบอร์ได้เลยเนาะ เบอร์ 21 หนูผ่านเลยนะคะ 500 ส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะ ถัดมาค่ะ รายการนี้ค่ะ รายการนี้เป็นหยกเขียวค่ะ หยกเขียวใหญ่จ้ะ หยกเขียวใหญ่ลงรักค่ะ สวยๆเลย ความหนาบางก็แตกต่างกันแต่ละชิ้นแต่ละองค์นะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นหลังเรียบแบบนี้เนาะ รายการนี้เป็นเบอร์ที่ 22 เป็นหยกเขียวใหญ่ด้านหลังเรียบแบบนี้จ้ะ 500 ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะ แจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ที่ต้องการสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์ 22 EP 17 นะ 500 ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะ ถัดมาเนาะ รายการนี้ค่ะ เป็นแหวนเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทิมค่ะเป็นองค์พระปิดตาแบบนี้เนาะรายการนี้ค่ะเป็นวัดระหารไร่แบบนี้เนาะ หนูได้มาพร้อมกล่องนะคะ เป็นปี2517ค่ะมีโค้ดเนาะเลข6 2ตัวจ้ะ นี่ แล้วอันนี้คือ เป็นแหวนเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมเนาะ อ่ะ รายการนี้จ้ะเดี๋ยวลองใส่ก่อน เป็นไซส์ผู้ชายนะคะน่าจะใส่ได้ประมาณนิ้วนางของผู้ชายเนาะหรือไม่ก็ถ้าเกิดคนนี้เล็กก็จะเป็นนิ้วกลางนะคะเป็นแหวนเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทิมค่ะเป็นองค์พระปิดตาเนาะสีแดงๆแบบนี้จ้ะ มียันมีอักขระแบบนี้เนาะรายการนี้เป็นเบอร์ที่23จ้ะเบอร์23นะ EP ที่17จ้ะ500ส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะไปพร้อมกล่องแบบนี้เนาะไปพร้อมกล่องแบบนี้จ้ะ แจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ได้เลยนะแหวนเนาะแหวนหลวงปู่ทิมนะคะเบอร์23 EP 17จ้ะนะขออนุญาตวางด้านข้างเนาะถัดมารายการนี้จ้ะ เป็นประคำเนาะสมเด็จม้วนค่ะเป็นประคำ108นะคะเป็นองค์พระสมเด็จม้วนนะ นี่จ้ะ กล้อง ไม่โฟกัสไปละ นี่จ้ะ รายการนี้เนาะเป็นเบอร์24ค่ะเป็นประคำสมเด็จม้วนเนาะ108ลูก108เขาเรียกอะไรอะ ถ้าหนูเรียกผิดต้องขออภัยเนาะ <laughs> เป็นประคำ108จ้ะนะเบอร์24 EP 17ค่ะ500ส่งฟรีมี เก็บปลายทางนะคะแจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ได้เลยเบอร์24 EP 17ประคำ108นะ500ส่งฟรีเนาะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์ที่25ค่ะเป็นเหมือนกรอบรูปค่ะหนูเห็นว่ามันแปลกนะหนูเห็นว่าแปลกนะแล้วก็จะมีองค์สมเด็จม้วนแบบนี้จ้ะประดับเพชรประดับอัญมณีนะสามารถห้อยได้จริงนะคะเป็นเหมือนกรอบรูปเลยเนาะด้านหลังค่ะ เป็นประดับเนาะเม็ดพระธาตุหินสีแล้วก็เป็นกรอบแบบนี้จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์25นะรายการนี้มีเป็นเบอร์25ค่ะนี่ EP 17นะเนาะไป600ค่ะไปที่600เนาะหนูจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะ ไป เบอร์25นะคะ EP 17 600ส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อมกับ EP หนูได้เลยค่ะอยากดูรูปแจ้งเบอร์มาได้เลยเนาะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์ที่26ค่ะ เป็นเบอร์26นะเป็นชุดป้ายหยกนะคะเป็นชุดป้ายหยกนะรายการนี้เป็นเบอร์26ค่ะ เดี๋ยวหนู รวมกันก่อน หนูได้มาทั้งหมด8ชิ้นหนูเลยจัดให้เป็น2ชุดนะคะ รายการนี้จะเป็นเบอร์26นะ รายการนี้จะเป็นเบอร์ที่26นะคะ นี่ มีเจ้าแม่กวนอิมพันกรนะคะเนาะ จะเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมพันกรวงลีแบบนี้ แล้วก็จะมีองค์พระสังฆจายเนาะ แล้วก็จะมีเทพไฉสิงเอียจ้ะ ไปจ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์ 26 ค่ะ 1,200 จะส่งฟรี มีบริการเก็บปลายทางนะคะ แจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ได้เลย เบอร์ 26 EP 17 1,200 จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะ เดี๋ยวขออนุญาตมัดไว้ก่อน ไปพร้อมสร้อยเนาะ จะเอาไปห้อยเนาะบูชาหรือว่าจะไปสะสมนะ ได้หมดนะคะ รายการนี้เบอร์ 26 นะ 1,200 จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยววางก่อน ถัดมารายการนี้จ้ะ เบอร์ 27 นะ อยู่ที่ป้ายหยกจ้ะ เป็นเทพชายสิงเอียค่ะ เจ้าแม่กวนอิมพันกรเนาะ แล้วก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมพันกรทรงวงกลมแบบนี้จ้ะ แล้วก็ <coughs> เป็นเจ้าแม่กวนอิมเนาะ ใช่ไหมนั่งบัวค่ะ แล้วก็เป็นประดับบัวด้านล่างสวยๆแบบนี้ค่ะ รายการนี้เนาะจะเป็นเหมือนพวงกุญแจเนาะหรือจะเป็นห้อยก็ได้จ้ะแต่สามเส้นนี้จะเป็นสร้อยนะคะ รายการนี้จะเป็นเบอร์ที่ 27จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์ 27 นะ 1,200 จะส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะ เบอร์ 27 EP 17 เนาะวันนี้จะเป็นวันที่ 20 กุมภานะคะเนาะท่านใดที่อาจจะหลง EP ก็ขออนุญาตเนาะแจ้งวันที่นะคะ รายการนี้เบอร์ 27 EP 17 1,200 จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อมกับ EP ได้เลยค่ะ ดูรายการไหนแจ้งหนูมาเนาะค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งขวัญและกำลังใจนะคะมา <coughs> ให้หนูได้เพื่อ เป็นกำลังใจนะคะ ให้หนูนำสิ่งดีๆมาแบ่งปันค่ะ ชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันทีหลังเนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ